มันเป็นใบ้อ่ะ มันไม่อ้อแอพูดรู้เรื่องอะไรบ้างเลยเหรอ
มันพูดรู้เรื่องการสื่อสารอะไรมันก็พอรู้เรื่องอยู่
เออ
ไอ้ใบมันดีอย่างหนึ่ง
ดียังไงวะ
ว่ามันเป็นคนใบ้แต่มันหน้าตาดี
อ๋อ
เออ เวลาเนี้ย
เอ๊ะ
มันจะอะไร
ไปแล้ว
เอออันดี
อ๋ออ๋อโอ้ยเหรอ
อะอะไรวะ
ออกมา
เนี่ย กูอยู่กับมันสิบกว่าปี
เป็นไง
กูก็ยังฟังไม่รู้เรื่องโอ้ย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 อยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อะ
เอ๊ะเอาอ่านว่าโอ้ได้
อะไร เออ
อ่อนอ่อนอะไรนะโอ้ยนี่ใครมาโอ้ย
เออ
อัพดูนี่โอ้ยจริงยังมาโอ้ไปกันโอ้ยคุยเลยไหม
เออ
มันมีอะไรคุยคุยวะ
มันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้มันจะต้องคุยกันแล้วนะ
อ๋อ
เออ รู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
จริง
เนี่ยก่อนอะไรวะเดี๋ยวมากันจะเดี๋ยวก็เอาไอ้เนี่ยมาจ่อยคุยของเนี้ย
มา
มันว่าไง
มันบอกว่าสาธุสาธุ
เออ
ชาติหน้าชั้นใด ขอให้กล้วยเนี่ย
เออ
ถอก
เดี๋ยว ไอ้กล้วยปอกก็ได้
เอา
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยถอกนะ
อ๋อ
เอา
หวัดดีลูก
ครับ
ลงมาดิ
หวัดดีหวัดดีทุกคน
โอ้ยแกแกแก่แกเดี๋ยว ฉันแก่เป็นเพื่อน
แกพี่เอ็มเป็นหลังเพื่อนมัน
ลงว่าเอาเนี่ยบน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 อยู่นะมันบนหาลงอยู่
นี่ มึงพูดไม่ได้ก็ขยันพาเพื่อนมาอยู่ในบ้าน
ก็ลุง
อ๋อ ก็นะเอียว
สี่คน
ครับ
ก็รู้แล้วแต่ไอ้สองคนนั้นก็เออไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยนี่มาเปลืองข้าวสารมากเลยนะเนี่ยมึงพามาทำไมเนี่ย
ฉันตั้งใจมา เสียงเครือมากไอ้เหี้ย
ขยันพูดซะด้วย
เสียง
เป็นเพื่อนรักของเขา
เออกูรู้แล้วอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดุมกระเด็น
อ๋อไอ้เนี่ย
เออ
ไอ้ไอ้อะ
ว่าไงบ้าง
อิดเลย
มีความคิดเลยคิดว่าไงลูกชายพ่อ
อ่ะ อย่าต่อเลยนะ
ถ้าเกิดโตไปเนี่ย
ไอ้อา
อยากเป็นทหาร
อ่ะ
โอ้โห ไอ้ใบไอ้เหี้ย เลิกล้มความคิดซะนะ ถ้าทหารเป็นมึงแล้วมึงเสือกเป็นครูฝึก ไอ้จัดไม่อ่อแอะกวยทอกอยู่ทั้ง
อ่ะอ้อเนี่ยนี่อย่าไปป่าเหี้ยหมาวะเนี่ย
เออมึงนี่มันปากไม่ดี
ปากไม่ดียังไงอะพ่อไอ้
ก็เพราะว่ามึงไม่เห็น
ลุงก็เห็นอยู่
ถึงความตั้งใจของลูกชายมึงไง
มันมันสั่งไม่ได้หรอก
คนแบบนี้เขาเรียกคนด้อยโอกาสเราเป็นผู้ให้โอกาสเขา
อ๋อ เออ
ก็ลองดู
ไอ้มาเนี่ยอ๋อเนี่ยไอ้ทำไม่อยากเนี่ย
เนี่ย มันบอกให้พวกเราเนี่ย ลองฝึกทหารกับมันดูก็ได้มันทำได้
อ๋อเหรอ
เอาไปดิไปดิไปไป
ไอ้นะ
มันจะไปได้ยังไงวะ
ลงมาลง ลงไปหามัน
เออ ใช่
ไปไปเร็วๆ
ไอ้อ๋ออันนี้ฮะไอ้งั้นเอาไว้กัน
เออ เออ
เดี๋ยวดูไว้
กูไม่อยากเป็นหรอกกับมึงเนี่ย
เอาดิ
พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็จมูกอี้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไอ้เฮียมันก็เป็นตาม
อ้าว
ไอ้เหี้ยังก็แหบแล้ว
อืม
ทั้งหมดแถวตรงทั้งหมดเรียงระดับความหล่อทั้งหมดจัดแถวจัดแถวเลยครับใครหล่ออยู่หัวแถว เรียงระดับความหล่อเลย ดีมาก ทุกคนน่ะอะไร อยู่ตรงนี้เนี่ย
ผมหล่อที่สุดแล้วครับ
แดกสายยันเข้าไปเหรอ เสียงคือไอเวน
ผมอยู่ไหน
เอาที่หล่อที่สุดสิ เอาลูกชายกูมาอยู่นี่
อ่ะแม่หมอไอ้เหี้ยไม่อยู่อ่ะ
เออนี่หล่อแล้ว
มันไม่ได้ด่าผมใช่ไหม
มันบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้
นี่อ๋อนะอะไร
เอาไงนะ
อ่ะ
ทั้งหมดแถวเอาทั้งหมดหัวแถวนับหนึ่งสอง
ครับ
ดังๆนับดังๆมึงนับดังๆไปไหมลูกพ่อนับแบบนับแบบชายชาติทหารอะ
อ่ะ เอา เอา
ดัง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบเนี้ย
อ่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
อ่ะไม่เอาไปอ่ะ
ได้นะโอเคหัวแถวนับ
อ่ะ ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนใครอะ
กูยังไม่ได้นับเฮียอะไรเลย
กูจะตีลูกกูเลยกูต้องตีมึง
เอาดิพ่อเหรอ
หนึ่งอย่างเดียวพอ
อะไรเออนะ
ดูอย่างดูตัวอย่างเขาเนี่ยนับหนึ่งอย่างเดียวโชว์ลูกชายกูนับหนึ่งอย่างเดียวโอ้ยนับหนึ่งอย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่หนึ่งเฉยๆอ่ะหนึ่งเฉยๆเอ้ยดูดิหนึ่งนับดูทำไมเอาหนึ่งมาด้วยสิ
อ่ะ
เออลืม
พี่แจกให้ทุกตัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปน้อยใจข้างหลังไปยืนนั่งทะเลาะกันเหมือนงานที่แล้วไม่เอานะเฮ้ยนะห้ามน้อยใจต้องชุดต้องชุดนี้จะน้อยใจ
ๆโอเค
อ่ะเอา
ต้องส่งทุกตัวโอ้ยได้ได้ได้
เออเลย
ดีมากมาเลย
เอออ่ะร้อย
มา
ไอ้อะ
นี่นับด้วยสิ
เฮียดูตัวสุดท้าย
มาเลย
อ่ะ
ฮะ
ห้าไหนอ่ะ
ไอ้นี่สิอะ
คุณก็ต้องสามนี่ครับ
ครับ
เฮ้ยไม่โอ้ย
ทหารทั้งหมดแถวต้อง
อ่ะ
คุณพูดคำนี้ ไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่คืออะไรไม้ขัดแต่เร็วไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคณะพระป่าที่เดินทางมาถึงแล้วขึ้นฟ้า
โอ้ย
ไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
ไม่ครับแต่แฮแต่แฮตูรู้แต่
ดีมาก เดี๋ยวให้คุณมะปรางซื้อจับไปเพียงให้กิน คุณเอาอันนี้ไป ยายกินน้ำยายด้วยยายไหลย้อย
ยายกินลำไย
ยายกินน้ำยายด้วยยายไหลย้อย
ยาย
อามียายกินน้ำยายด้วยยายไหลย้อย
ยาย
เฮ้ยดีเนี่ย
ผิดตรงไหนวะ กูผิดตรงไหนวะ
คุณไม่ฟังผมไง
ก็ฟังอยู่ครับ
ฝึกทหารก็ฝึกไหมเนี่ย
ฝึกครับ
ลูกกูอยากเป็นทหาร
เฮ้ย
กูรู้แล้ว
ไปดิ
ของมันเลยครับ
มันแห้งมึงไม่ต้องแห้งคุณ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ดีมากตรงนี้ไปฟังให้ดี เช้าปิดประตูโบสถ์นี่ปิดประตูโบสถ์
ปิดหรือเปิดก่อนครับ
อ่ะก็ฟังผมสิครับเช้าเปิดประตูโบสถ์นี่ปิดประตูโบสถ์
โบสถ์จะพังไหมครับ
เสียง เสียงปิดประตูโบสถ์
อันนั้นหนังเขาฉายให้พวกสามเณรดู
เฮียสามเณรมาดูลิเกหมดเลย
เห็นมีอยู่สององค์ไม่รู้หายไปแล้ว สงสัยงูเหลือมลากไปแดก
เฮ้ยใครจะลากเม็ดกินพุทธคุณเต็มตัว
เอ้ย
พุทธคุณเต็มตัวแล้วไป
ไม่เกี่ยวกับพุทธคุณ
อัพเป็นตู้บอลเป็นตู้บอล
ไม่เกี่ยวกับพุทธคุณ
เออพร้อมไหมครับพร้อมนะเอ้า
ปีด
เอาคุณอะไร
ตกใจครับ
ไม่ต้องตกใจเช้าเปิดประตูโบสถ์เด่นปิดประตูโบสถ์
โน่ อาบ่ไอไอไอ
อ่าข้างๆบอก
อ่ะ
สำลีขายหวยสำรวยขายสี
หี
สำรวยไปไหน
ลุงก็รู้ว่ามัน
เอาไอ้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 
เออ มันของง่ายๆ สั้นๆ
ตอนนี้อ่ะไม่สั้นแล้ว
ตายไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาเอาเลย
อ่ะ
มึงไม่ต้องฝึกเลยนะ
อ่ะอ่ะ
คนมันเป็นใบ้อ่ะลุง เออ เอาง่ายๆสั้น
เอาให้มันได้เลย คนอื่นพูดได้มึงก็พูดได้เข้าใจไหม
อ่ะ อ่ะ
สำลีขายหวยรวยขายสี
ไอ้ไม่ยอมมันคุยมันไม่เขาหี
นี่พูดชัดดิ
ๆโอ้โห ไอ้เฮียบอกดี ไอ้สัตว์บอกน้ำยายกินลำไยน้ำลายจะตีกูเอาตีกูเอา
เอาไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีเฮียอะไรก็รู้ใจใจหีกูได้ยินแต่คำเดียว
คุณ
ไอ้ไป
คุณไปเจอตรงนี้ คุณมั่นใจว่าคุณดีกว่าลูกผมเหรอ
เออ
คุณพูดดิ
อ่ะ
สำลีขายหวยสำลีขายสี
สำลีขายหวยสำรวยขาย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรอเนี่ย
ดู พูด เอาพูด
อันนี้มันคุยนะมวยหี
นี่นี่มันต้องชัดเจนแบบนี้
มันทำได้ไงวะ
ไอ้โหยไว
เออ
ไอ้เหี้ยลำเอียงชิบหาย
คุณต้องแบบนี้คุณไปดู
อ้อเอาเอาไอ้ยังไม่ไม่
อะไร
ไอ้ยังไม่อ่ะ
พอแล้ว
อีกไม่เอาอีกอ่ะ
ไม่เอาอย่างนี้แล้วเอาไง
อ่ะ เอาใหม่
เอาแบบซ้ายหันขวาหันไหม
ไอ้เอาเอามา
เอาแบบทั้งหมดแถวตรงทั้งหมดซ้ายหันซ้ายแต่ยังไม่รู้อะไรไอ้หันนี่คุณเข้าใจไหมเนี่ยอันไหนซ้าย อันไหนมือซ้าย อันไหนมือขวา ใช้ได้
ที่ตรงไหนนะ
ทำ I love you ให้คุณดูหน่อย
ไอสัตว์นี่ไม่ค่อยรักใครเลย
ซึ่งมันตึง
นิดเดียว
ทั้งหมดขวาหันช้าจัง
อ๋อย
รอดูไอ้นี่เขาครับ
ไปไปดูมันทำไมอ่ะ
อ๋อยอ่ะเราจะเอาอะไรมาไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทำอะไร
อ๋อเดี๋ยว
ฮะ
จะสั่งมั่ง
อ่ะ
โอ้โห ไอ้เฮียนี่สั่งแล้ว งานงอกแล้วคราวเนี้ย
อ๋อเนี่ย
ชิบหาย
ได้
อันแรกกูยังงงอยู่เลย กูก็ไม่รู้อะ
ได้ แอบมา
ครับครับ
มากันมากันแกกึ๊บ
มันสั่งอะไรวะ
อ๋อเอาดิ
อะไรนะ
ไอ้หยอจำใจจุ๊บอ่ะ
กูไม่รู้มึงพูดอะไร
อ๋อ
อะไร
ไอ้หยอมา
เอาที
ไอ้หยอมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้น
ขยันงอนด้วย
พ่อไม่รู้ไง
อ๋อ พอลูกกันเขางอนแล้วก็หอมแก้ม
อ้อนพ่อไง
โอ้โหงอน โอ้โหงอน เออเออ
งอนอะไรงอนงอน
งอน เออ
งอนอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรตกมันเหรอ
เออ อ๋อไม่หอม มึงไม่ใช่ลูกเขาอีอ่ะ
อากัม
เฮ้ย
อากัมแกกึ๊บ
มันสั่งอะไรวะลุง
อ๋อ เนี่ยอากัมแกกึ๊บ
แถวตรง
อ่ะ
โอ้โหแต่ว่าตรงพ่อมึงประเค็มแก้กึบ
ไอ้เหี้ยยัง
ตามไปตามไป
เออ
ไอ้เนี่ย
เออ
อากัม
ประเค็มด้วย
ไอ้เหยาไอ้คุยคุยไอ้เหี้ย
มึงอย่าคุยอย่าคุยสิ
เออมึงอะชอบคุย
เออ
มันด่า
มันไม่ได้ด่ามึงอะอย่าคุยอย่าคุยสิทหารเนี่ย
เว้ยเว้ยเอ้ย
มันพูดว่าอย่าคุยอย่าคุยสิเออ
ไอ้เนี่ย
มากเลยเฮีย
อากัม
เอาครับ
อากัมแกกึ๊บอากัมอากัมแกปุ๊อากัม
ประเค็ม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียปู้มาแล้ว
อากัม โอ้ยอ่ะ
อะไรเล่า
ไอ้เหี้ยมันแกปุ๊อ่ะ
เออปู้อะไรเล่า
อากัมแกปุ๊ปุ๊
ไอ้ที่มันกี่เป้าล่ะ มันกี่เป้าเดียว
ซ้ายเหรอ
อ่ะเหมือนไอ้อ่ะ
แล้วมึงกี่ปู้เงี้ย
ปุ๊
ปู้เดียว
อ๋อเป้าเดียวซ้าย
อากึมแก่อากึมแก่ปู้
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอาละเอาละ เฮียเฮียเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเออ
เนี่ยไอ้เฮียบอกเยี่ยมจะด่าเฮียเลย
ก็คนมันพูดไม่ชัดอ๋อ
nào có ai giờ phải giờ mà giờ
เออมึงหยุดยุ่งเลยมึง
พูดมาก
ปากไม่ดีเนี่ยไอ้เหี้ยนี่หน้าตาก็เหี้ยเนี่ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โหหนักไหวมึงแปลหนักไหวเฮียนะเขาพูดอีกนะ
กูลูกกูกูรู้สิ
Agam
อ้าว
Agam gagap Agam Agam gapau
โอ้โหซ้าย
Agam Agam gapau
เออ
Agam
นี่
ปุ๊บ
Eh
มึงเคลียร์
Ai bỏ
เคลียร์ปุ๊บปุ๊บ
Agam gagap
เออ
เออเยอะ
Agam gapau
เออผู้
เออ
Agam gapau
ขวา
Ai à
ปู้ซ้าย
อ้าว
ปิ
ไอ้อะ
ขวา
อะ
ไอ้เหี้ย
ปิ้งอยู่ทางขวาแล้ววะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดกลับหลังหันน่ะ
ปีหงาย
เฮ้ย
กูจะรู้ไหมล่ะกูไม่รู้ภาษาลูกมึงนี่
อาแกม
เอาครับ
อาแกมแกยึกยิงอาแกมยิงอาแกมเฮ้ยโอ้ครับขึ้นก็ไอ้อาจัดไอ้เหี้ยพ่อไอ้เหี้ยเอ้ยพ่อ
โอ้ย อะไรเล่า
ไอ้เหี้ยข่อยเลยอังกันยิงอาเกมแต่คือกระดาษคือหาที่กูกาที่กึ่งแต่ที่กันที่กันที่พวกแต่ที่กันเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหนื่อยกับพ่อลูกคู่นี้ชิบหาย
ไอ้เฮียสวนสนาม
มันสั่งให้เราเดิน
มันจะให้เราเดินสวนสนาม
เนี่ยมาเนี่ยมา
แบบเมื่อกี้เหรอ
อ่ะ
แก่แก่ปู้หมดกันไอ้เหี้ยแก่กิ๊บแก่ปู้กูไปทหารนี่กูต้องไปได้รับคำสั่งเก็บปู้
โอเคโอเคโอเค
ไอ้
เราจะยิงกันมาเก็บปู้เก็บปู้
ไอ้อะเนี่ยมา
เออมา
ทบสองได้แล้ว
อะไรนะ
ครับ
จับทหารได้แล้ว
เนี่ยนะ
ทบสอง
ไอ้
ล่าสุดที่ไปจับกันเนี่ยนะ
ทบสอง
ทบสอง
ทหารบก
เป็นทหารบก
ครับเอา
หน่วยประชาสัมพันธ์
โอ้โห ไอ้เฮียอยู่หน่วยโฆษณาด้วย
เอ้า
ไอ้สัตว์ไม่ไปสั่งปู้สั่งปิด
พอ
ไอ้จะฟังมันหรือ
พอแปดโมงเช้าต้องพูดแล้ว
เออ
ทหารทุกคนเตรียมตัวตั้งแถว
เออ
มันก็จะประกาศ
อันนี้เอาโอ้ยเจียวเปียว
แต่เราก็จะเดินเข้าไปแล้ว
โอ้โห
อาจารย์
เฮ้ยไปประเคนมาแล้ว
อ่ะปลาเค็มอีกแล้ว
อาจารย์
หิวข้าวแล้ว
แกกึ๊บกำโอ้โหกำที่กาเดียบายที่กึ๊บกำที่อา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 ที่ยำกำมาที่ยำผู้ช่วยอ่ะอาจารย์อาจารย์กาดิกไหนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์แกดิเก้า
เกิดเจ้า
หอยบอ
ก็แก่แต่แก้วแก้วพ่อแก้วแม่ไม่ที่หาย
อาจารย์แกดิเก้า
กูจะไม่รู้ได้ไงเล่า
อัพ
อ๋อแก้แก่ที่แก้ว
อัพ
ตะเวะ
อัพป้าป้ายากูไม่คุยสักเยอะ
ผมบอกว่าเราชอบคุยกันตลอดเลยนะ
กูอยากเป็นตำรวจแล้วว่ะ
ทำไม
กูออกกูออกจากทหารแล้ว ไม่อยากเป็นแล้วทหารกูจะไปเป็นตำรวจแล้ว
ก็เป็นทหารกับมันนี่แหละ
ไอ้ยาไปอ่ะอ่ะบนอ่ะโอ้เนี่ยยาว
ไม่พูดได้นะ
อันอัพไปยา
มันสามารถพูดได้นะ มันทำได้เลยนะ
อ่า แกว่าบอกขังคุยเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้มาพูดคุย อันนี้คือแบบพูดทำได้จริงๆนะ
อ่าก็ไอ้แกบอกคำขี้กะ
เออมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำได้ขนาดนี้นะ นี่มันคิดอยู่เลย
ไอ้เฮียนี่ก็แปลได้เรื่อยเปื่อยไปหมด
พ่อลูก
โอ้โห จะเป็นตูเป็นตะ
ปลาเค็ม ปลาเค็มจะต้องมา
อะ
ปลาเค็ม
อะไรนะ
ปลาเค็มเค็มจะต้องมาครับหนีมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลิก อันนี้ตบไม่เฉยแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเลิกพาไปทานนะ
อ่ะ
เออ
ไปอ่ะ
หิวหิว
อะไร
ยัง
เยี่ยมไหม
อ่ะ
เฮ้ย พวกมึงเนี่ยทำงานทำทำงานบ้านเรือหรือยัง
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มึงเติมน้ำยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ทำให้หมดนะ
ครับ
อย่าให้เรื่องนี้การขี้เกียจของพวกมึงไปถึงบ้านใหญ่กูขี้เกียจรับหน้าแทน
จ้า
ไอ้ไม่
ครับ
แล้วมึงทำงานเสร็จหรือยัง
น้อยหน่อยอ่ะ
ยังยังไม่ได้
เหลืออีกนิดหน่อยเอางี้ลุงให้พวกเองทุกคนนั่งพักก่อน
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเหลืออีกสักแป๊บหนึ่งทำให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ครับ
ได้กลางมาพอดีครับ
นะนะเออ นั่งนั่ง.